สวัสดีค่ะ อันนี้คุณกระแตนะคะ วันนี้ทำอะไรคะคุณกระแต
อันตาบะฮุง
ตำบักหุ่ง อุ้ยตายมีไอเล็กน้อย น้ำลายอย่าให้กระเด็นลงไปนะคะคุณ
แซ่บ
น้ำจิ้มหล่นลงไปในครกแล้วมัน
เออแซ่บไหนอะไรอ่ะ
มาใกล้มาใกล้ค่ะ present นะคะ
ค่ะ ใส่อะไรบ้างคะ
นี่เป็นมะนาวนะคะ
ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไม่ค่ะ กูอายเขานะ
วันนี้จะตำส้มตำอะไรคะ
ปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้า
แซ่บอีหลีอะค่ะ
โอ้แม่ค้าหน้าเป๊ะเวอร์มากค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ไม่ค่ะร้อนมาก
แล้วเราก็มาตำกันในที่ที่แบบว่าหน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วก็คันหัว
น่าอร่อยจริง
ทำเลดีมากในการค้าขาย
ทำเลดีมาก
เลยดีไม่มีใครมา
แล้วก็ตอนนี้เราขายน้ำปลากับน้ำตาลนะคะ
ใช่ค่ะเอา
นี่คือผู้ช่วยนะคะ
น้ำตาลมีนะ
เฮ้ยเข้ากล้องอุ้ยมันไม่มีตอนเนาะ
อันนี้คือผู้ช่วยใช่ไหมคะ คือน้องแหววปกตินี่เป็นมือโปรนะคะ เป็นเชฟมือโปรของเรา
อันนี้ มื
ปกติ
อสมัครเล่น
จะมีตอนด้วยนะคะ
อ๋อ ปกติมีตอนวันนี้มีไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะวันนี้เราไม่เน้นต่อ
ไม่มี
ชิมแกะไม่ได้ชิมอะไรเล่นไม่ใส่ปลาร้า นั่งเดี๋ยวย่างมาเนื้อพี่แกะอยู่ไหมพี่บีบมะนาว
อุ้ยเดี๋ยวถ่ายเอาเป้าเรา
อุ้ยไม่ออกหรอกค่ะ
เหมือนไหมคะ
เหมือนมากค่ะ
พาไปเปิดร้านได้ไหม
เปิดร้านได้สบายมากค่ะ
เออฉันทำก่อนเยอะใหญ่เลย
เยี่ยมมากเลยค่ะ นี่ปกตินี่ไปรับจ็อบตำส้มตำขายหรือเปล่าคะ
ก็คือนานๆมีทีค่ะคือถ้า
อ๋อ
อันนี้เอาไป
เดี๋ยวต้องติดต่อคิวมาก่อนในการ
อันนั้นอะไรคะอะไรคะ เชฟใส่อะไรลงไปคะเชฟ
อันนี้คือบักหมูค่ะ
บักหุ่งแล้วในมือเป็นถุงๆนั่นเลยคะเชฟ
ดูหน้าตาของน้ำ พอยัง
พอแล้วนะอันแรก
ปลาร้า
เดี๋ยวตำที่ฉันจะชิม
น้องฟางมาเข้ากล้องเขาเร็ว
อ่ะน้องฟองไปเข้ากล้องค่ะลูก ช่วยกันทำมาหากิน
ถ้าไม่ให้เลยอ่ะ
ถ้าไม่ให้เอาปล่อยให้เชฟทำค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ย นี่คือแม่ค้ามืออาชีพ
มืออาชีพค่ะเพราะนางตำมาหลายครกแล้ว
เราไปชิม เฮ้ยเดี๋ยวเราชิมมาขอล้างมือก่อนนะเดี๋ยวเมื่อกี้เราไป
อุ้ยตายเมื่อกี้ยังไม่ล้างมือนะคะ
มาตับต่อนะ
เป็น
โอ้ยฝีมือแหววเว้ย
พรุ่งนี้เขาถ่ายวิดีโอ
ฝีมือแหววเว้ย ล้างมือก่อน
ไหน
ขับข้างมาก
ล้างมือก่อนชิมได้ไหม ล้างมือก่อนชิมได้ไหม
ครับครับ
ตำห้องน้ำ
จ้ะตำส้มตำหน้าส้วมจ้ะ
ว่า
ประชากรคับข้างมาก
เฮ้ยมาใกล้ๆดีวะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเก็บไม่หมดเฟรม
ไม่ได้ค่ะเล่นต่อตอนนี้
เป็นไงพี่
เผ็ดเหรอ
เด็กกล้วยซับ
ได้ไหม
เป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยมาดูวิธีการสับมะละกอ
อ้าวค่ะ ได้ค่ะ ยังไงคะ
ว่า พอมั้ง พอแล้วเดี๋ยวเขาด่าเดี๋ยวค่อย
อ่ะยังไงคะคุณกระแต
อันนี้เอาโคกนี้ไว้
นี่เราได้รับเกียรติจากคุณกระแตอาสยองเลยนะคะ
พวกอาสยองเฮ้ยนางไม่มีส่วนร่วมอ่ะนางออกไปเลยออกจากเฟรม
คุณ โอ้ย อ๋อ ดูดิ นิดหน่อยก็เอาอ่ะ ยังไงคะคุณอธิบายสิคะ
เร็วนะคะ
แซ่บแซ่บนัวนัวๆนะคะ
เราทำการสับมะละกอก่อน
สับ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 
ค่ะ
อย่างนี้
ยังไงคะอุ้ย
ขั้นตอนที่หนึ่ง
เดี๋ยว
ตาย
อยากทราบว่านางคนนี้
แป๊บนะคะ
มาทำไม
ค่ะดิฉันก็อยากทราบค่ะว่านางมาทำอะไร
แล้วตอนไหนจะได้กินเนี่ย
ค่ะ
ขั้นตอนการทำนะคะ
ณจุดนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเว่นเวอร์มากเลยค่ะคุณ
ขั้นตอนการทำ
คือ เป็นวันเสาร์ที่สุดแสนจะหรรษามีดเล็ก
มีดมันเล็กไปเปล่าวะ
ค่ะ
มาก
มีเล็กมาก
คือต้องใช้เวลาสับนะ
อีโต้ไหมคะอีโต้
คือต้องใช้เวลาสับในการ
โอ้ไม่มาดู
นานหน่อย
ท่าธรรมะทแมงมากค่ะอ่ะเดี๋ยวเราตัดบรรยากาศมาที่เชฟเราบ้างนะคะ
น้องแหววประกอบการเหรอวะ
ค่ะ
อุ้ยได้มาแล้วหนึ่งครกเหรอคะเซอร์ไพรส์มากค่ะ
Before ค่ะ
ไหนคะ โอ้พรีเซนเตอร์นางสวยเปเวอร์มากโอ้ตาย
เมื่อวานนี้นาง เฮ้ยแล้วก็ไปถ่ายบนบรรยากาศ
นี่ค่ะ
มือไม่
มาดูเชฟมือโปรของเราบ้างนะคะ
ไม่ใช่ เฮ้ย
เชฟใส่ปลาร้าลงไปอีกแล้วค่ะ
แล้วก็ไปถามตรงนู้นด้วย
อ๋อสามถุงนะคะ
ได้ค่ะอ๋อมีปลาร้า2 ถุง 3 ถุงมาจากไหนบ้างคะเชฟ
อันนี้มาจากไหนคะ อันนี้มาจาก
อันนี้มาจาก
สะพานลอยสะพานลอยอันนี้มาสะพาน
สะพานลอย
ใต้สะพานป้ามีไฝอะค่ะไฝที่ปาก
ป้ามีไฝที่ปากด้วย
แล้วก็สับเรียบร้อยต่อนี่จะเข้ากล้องเขาเหลือเกิน
โอเค อ่ะพอยเท้านิดนึงค่ะท่าสับมะละกอที่ถูกต้องค่ะ โอเค สวยงามมากค่ะประดุจดังว่านาง
สรุปแล้วโค้งนี้ตามกินเองนะจะกินโค้งนั้นแล้วนะ
ไหนคะ อ่ะเดี๋ยวขอไป
ยังไม่ได้เลยไม่ได้กินเลย
ดูบรรยากาศด้านนอกบ้างนะคะ
เดี๋ยว
อะไรคะ
เอาเองขอทำไมล่ะ เอาไปได้
บรรยากาศด้านนอกนี่คือแบบว่า ปูเสือกินกันเลยทีเดียวเชียว หืม โอ้สุดยอดมีตำอะไรบ้างคะ
ตำป่าค่ะตำถั่ว
นี่นะคะ เจ๊ปูของเราค่ะ
อย่ามาอ้างเลย
ซุปหน่อไม้ค่ะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรน่ะ เอ๊ะนั่นมันคืออะไรน่ะ ที่ห่ออยู่ในใบตองน่ะ โอ้
เหรอ
และคุณเจ้ของเรานะคะ ได้ทำการเอาข้าวเหนียวมาจิ้มเรียบร้อยแล้ว
เจ๊จกชิมแล้วนะคะตอนนี้เจ๊เรา
ไม่รอใครค่ะ
ดูเจ๊เราจกชิมแล้วค่ะ
ณจุดนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่า นิสัยดีมากค่ะ นางไม่รอใครค่ะ อ๋อ เป็นหน่วยชิมหน่วยกระต่าย นี่ค่ะ เบื้องลึกเบื้องหลังของเราค่ะ จัด ของเสริมมาแล้วเรียบร้อย อะไรอะคะพี่เล่
ลาบปลาดุกค่ะ
อ๋อลาบปลาดุก
นี่คอหมูย่างค่ะคอหมูย่าง
คอหมูย่างนะคะน่ารับทานมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพมาฝากนะคะ นั่นใคร ขอบอกเลยนะคะว่าอรมอร่อยมาก ยอดอะ
ไอ้น้ำยังไม่เห็นเลย